รับงานประจำวันที่ เก้า ครับ วันนี้มี L เจ็ด มา หนึ่ง เครื่องนะตัวนี้ส่งมาจาก ชลบุรีนะครับ บอกว่า หาย หนึ่ง ใบนะครับ ก็ได้ส่ง log ส่งอะไรมาให้เราดูกันแล้วนะครับ ก็เป็นตามที่พี่เขาแจ้งก็คือหาย หนึ่ง ใบหน้าแดชบอร์ดก็หาย แต่เครื่องก็ยังทำงานอยู่ก็ทำงาน สอง ใบ แต่ลูกค้าแจ้งว่าอยากที่จะ ให้มันเรียบร้อยดีนะครับ ผมแจ้งว่าส่งมาแค่ใบที่มันเสียก็ได้ครับพี่เขาบอกว่าเอาไปทั้งเครื่องเลยดีกว่าเพื่อจะได้เช็คอย่างอื่นด้วยนะครับ จะได้เขาสบายใจด้วย ก็เดี๋ยวมา แกะดู ด้านในเลยครับ ใส่ถุงดำมา อ่า นี่ ครับเดี๋ยวขอดู สภาพ โอเค ดีเลย ไม่มีอะไรเสียหายเดี๋ยวตอนนี้ไป อัปเดตกันอีกทีหนึ่งในเพจนะครับเดี๋ยวขอ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะดูอีกนิดนึง ขอดูฝาก่อน โอเคนะฮะปกติทุกอย่างไม่แตกไม่หัก เดี๋ยวไปอัปเดตกันในเพจอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าอาการจะเป็นเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ ซ่อมอะไรกันบ้างนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ